เมื่อเขมรร้อนตัวกลัวเขาหาว่าก๊อปไทยเลยพยายามจะแถ แต่กลับทำให้คนฮากันทั้งโซเชียลเพราะอะไรไปดูความพยายามของเขากันครับ สวัสดีครับวันนี้ผมก็มีเรื่องราวฮาๆของเพื่อนบ้านด้านติดกำแพงนะครับที่อยากเล่าเอามาฝากกันสืบเนื่องมาจากเพจอาเซียนสกายไลน์ได้แชร์โพสต์การพยายามอธิบายคอนเซปต์การออกแบบอาคารกระทรวงบริหารที่ดินการวางผังเมืองและก่อสร้างหลังใหม่ของประเทศกัมพูชาที่จะสร้างเสร็จในปี 2564 นี้นะครับ นี่เลยครับโฉมหน้าของอาคารหลังดังกล่าวซึ่งมันดูดีนะครับมันดูสวยมากเลยแต่ว่ามันดูคล้ายๆจะเป็นของไทยเราซะมากกว่าเอาจริงๆก็ไม่คล้ายหรอกครับเพราะความจริงแล้วพวกเขาก๊อปรูปแบบมาจากพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทของไทยเรานี่แหละครับ แต่ด้วยความเป็นประเทศจุดกำเนิดจักรวาลมีหรือที่เขาจะยอมรับว่าลอกเลียนแบบหรือแม้แต่จะบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจก็ไม่ยอมให้อับอายขายขี้หน้าไอ้พวกเสียมหรอกเพราะฉะนั้นพวกเขาก็จะบอกประมาณว่าไหนลองบอกมาซิว่าตรงไหนที่บอกว่าเลียนแบบมา นี่ครับมันคือยอดมณฑปตรงกลางนี่นะครับที่ทำให้คนทั่วโลกเห็นชัดว่าเลียนแบบพระราชวังของไทย อ๋อตรงนั้นน่ะเหรอยิงไม่ได้ก๊อปเลยของเรา original มาเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังแล้วสิ่งที่เขาอธิบายก็คือ นี่ไงนี่ไงลองจินตนาการถึงการเอายอดปราสาทอังกอร์เนี่ยสองยอดขยับมาชิดกันเห็นช่องว่างตรงกลางนั่นไหมถ้าเรากลับช่องว่างนั้นตั้งขึ้นก็จะได้รูปหลังคาของอาคารเราไงล่ะหรือถ้าเราเอามณฑปสองอันมาประกบกันมันก็จะกลายเป็นหมวกหรือว่ามงกุฎให้ปราสาทอังกอร์วัดของเราได้พอดีเลยเห็นไหม เป็นไงครับทุกคนเหตุผลของเขาอึ้งทึ่งและงงไปตามๆกันเลยใช่ไหมล่ะครับนี่มันคือความคิดที่แสนจะสลับซับซ้อนที่มีแต่ระดับสถาปนิกแห่งเมืองอันเป็นจุดกำเนิดจักรวาลเท่านั้นแหละครับที่จะคิดได้และในตอนออกแบบแค่จินตนาการเนี่ยผมคิดว่าคงไม่พอน่าจะมีฤทธิ์ของสารระเหยมาช่วยด้วยแน่ๆเลยนะครับ เลยทำให้เห็นยอดอังกอร์เนี่ยสองยอดเลื่อนเข้าหากันเกิดเป็นช่องว่างเปล่งประกายสีทองระยิบระยับแล้วฉับพลันนั้นก็ตั้งขึ้นกลายเป็นยอดอาคารเฉยเลยนะครับพอพวกเขาออกมาแถลงแถลงแบบนี้ก็นอกจากจะอึ้งทึ่งงงกันไปแล้วนะครับอีกอารมณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นกับชาวโซเชียลก็คงจะหนีไม่พ้นความฮาละครับงานนี้และผมได้คัดสรรคอมเมนต์ชาวเน็ตบางส่วนนะครับมาฝากกันเขาจะว่ายังไงกันบ้างลองไปดูกันเลยครับ ท่านแรกบอกว่าโอ้ละนอ จินตนาการไร้เทียมทานต่อให้เป็นความจริงนะอยากจะถามว่ามันเป็นสิริมงคลไหมนั่นเอาของสูงมากลับหัวน่ะทำให้นึกถึงการนุ่งโจงกระเบนกลับด้านสวมเสื้อกลับด้านปักธงกลับหัวกรวดน้ำคว่ำขันการคว่ำบาตรอะไรบลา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  ท่านต่อมาบอกว่า advance สุดๆคิดแบบกลับหัวคิดได้ไงวะเนี่ย ท่านต่อมานะครับบอกว่าลอกไทยทั้งดุ้นยังจะง่ายกว่าอีก ท่านต่อมาบอกว่าเชิญเขมรโปรโมทไทยต่อไปยิ่งคุณเคลมมากเท่าใดต่างชาติก็จะเข้าใจไทยมากเท่านั้นอย่าลืมว่าชาติอื่นไม่ได้ฟังแค่เท่าที่คุณพยายามจะสื่อสารแต่เขาก็หาข้อมูลเพิ่มเติมเช่นกันสมัยนี้คนฉลาดเขาไม่ฟังข้อมูลด้านเดียว Amazing Thailand อีกท่านบอกว่านี่ใช้สมองคิดแล้วใช่ไหมพร้อมใส่แฮชแท็กแถไปเรื่อย สุภาพสตรีท่านนี้นะครับเข้ามาคอมเมนต์ขำๆว่าถึงแอดมินทำไมคุณถึงได้ซ่อนคอมเมนต์ชาวกัมพูชาพร้อมกับอิโมจิหัวเราะนะครับก็ต้องบอกว่าอันนี้เขาไม่ได้ซ่อนนะครับแต่เห็นการอธิบายแล้วก็คงจะมีเขินจนไม่กล้าคอมเมนต์แหละผมว่าเอาจริงๆเห็นมีไม่กี่คนนะครับจากคอมเมนต์600กว่าคอมเมนต์เนี่ยก็คงไม่น่าจะกล้าเข้ามาคอมเมนต์อะไรกันจริงๆนั่นแหละครับเอาละครับขอหยิบยกของท่านนี้มาเป็นท่านสุดท้ายนะครับโดยเขาได้คอมเมนต์เป็นภาษาอังกฤษใจความว่า ถึงเพื่อนกัมพูชาสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าผมขอแสดงความขอบคุณจากใจจริงสำหรับการทำงานหนักตลอดทั้งปีในการประชาสัมพันธ์ประเทศไทยไปทั่วโลกผ่านช่องทางต่างๆเช่นแฟชั่นอาหารสถาปัตยกรรมกีฬาและอื่นๆ ความพยายามของคุณทำให้ประเทศไทยเป็นที่จับตามองอย่างแท้จริงและส่งผลให้จำนวนนักท่องเที่ยวทำลายสถิติไปแล้วการจัดอันดับด้านอาหารและอิทธิพลทางวัฒนธรรมของเราก็ดีขึ้นฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณจะสนับสนุนเราต่อไปในปีหน้าแทนที่จะเป็นตัวของตัวเองฉันขอแนะนำให้คุณพยายามเป็นตัวเราให้มากขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากมีหลักฐานแสดงให้เห็นชัดเจนว่าประเทศไทยดีขึ้นเพราะความช่วยเหลือจากคุณ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการเป็นเพื่อนบ้านที่แสนวิเศษของเราขอแสดงความนับถือจากชาวเน็ตไทย ครับโดยส่วนตัวแล้วชอบการเหน็บการแอบกัดเบาๆแต่เจ็บจี๊ดไปถึงขั้วหัวใจชาวเขมรของคอมเมนต์ท่านนี้นะครับเลยหยิบยกมาเป็นคอมเมนต์ปิดท้ายกันในวันนี้และนี่ก็คือเรื่องราวความฮาของเพื่อนบ้านที่พยายามจะแถเพื่อเคลมที่ผมอยากเล่าและก็หยิบเอามาฝากทุกท่านในวันนี้นะครับคุณล่ะครับเชื่อไหมว่ามณฑปกลางอาคารหลังใหม่นั้นมันมาจากหมวกหรือมงกุฎของอังกอร์ตามที่เขาพยายามจะแถลงหรือเปล่าคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับและก่อนจะจากกันไปในวันนี้ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามและสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนค่าเหล้าแบบไม่เอาโซดากันด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ